การแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อำนาจของทหารนะฮะเข้าใจว่ามันมีข้อเสนอในการแก้ไขพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมซึ่งฉบับนี้เป็นฉบับที่คุมกล่องดวงใจของทหารไว้ในเรื่องของการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลแล้วก็ concept ในการที่จะให้มีสภากลาโหมที่ไปมานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นพลเรือนซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะไม่สามารถชี้เป็นชี้ตายได้นะในการแต่งตั้งนายทหารระดับนายพลนะครับโดยเฉพาะยิ่งการคัดเลือกรายชื่อของคนซึ่งจะขึ้นมาเป็น5เสือทบรวมไปถึงแน่นอนผบ.เหล่าทัพทั้งหมดเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็มิบังอาจที่จะไปแทรกแซงอยู่แล้วนะฮะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมซึ่งผ่านมาในยุคสนช.ปี 2549 คราวนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จู่ๆเหมือนกับว่ามันเปิดโอกาสให้มีการแก้ไขกันจริงในแบบที่อาจจะสะเทือนการใช้อำนาจของทหารอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยทหารเขาสงวนสิทธิ์ในการทำรัฐประหารไว้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าคุณจะแก้ไขกฎหมายพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเช่นไรก็ตามหรือแม้แต่ในกรณีที่มีการแก้ไขขั้นตอนในการเลือกผบ.เหล่าทัพแล้วก็ถ้าคุณจะไปเปลี่ยน composition ของสภากลาโหมอะไรเงี้ยถึงเวลามีการเลือกผบ.เหล่าทัพเนี่ยนายกก็ไม่ได้เลือกอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคือแก้ไว้ก็ดีแต่ว่าแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะแก้ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าสมมุติว่าแก้ได้ก็ไม่ได้แปลว่าในทางปฏิบัติ de facto อำนาจอยู่ที่นายกคือผมไม่ได้ว่านะฮะแต่ว่าในเมืองไทยอ่ะมันไม่ใช่รูปแบบในการปกครองซึ่งนายกรัฐมนตรีชี้เป็นชี้ตายผมถึงพูดไปไงว่าผมไม่ได้อยากเล่นการเมืองเพราะว่ามันไม่ได้คุ้ม <laughs> กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องเสีย นะคนชอบถามว่าคุณปลื้มทำไมคุณไม่เล่นการเมืองก็คือผมอยากมีอำนาจนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้อยากเล่นการเมือง แต่ว่ารายละเอียดเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะรายงานเหมือนกับว่ามันมีความหวังเพราะว่าในเว็บไซต์ของรัฐสภาเขาเปิดรับฟังความเห็นร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมฉบับซึ่งเขาจะแก้ไขเนี่ยนำเสนอโดยพรรคเพื่อไทยนะฮะประยุทธ์สิริพานิชสสคราวนี้ถ้าท่านผู้ชมต้องการหรือมีความรู้สึกว่าประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นได้นะฮะก็คงเข้าไปคอมเมนต์ได้มั้งนะฮะถ้ามองว่าเป็นประโยชน์อย่างไรก็ดีที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีสาระสำคัญของร่างกฎหมายที่เสนอในครั้งนี้เป็นการแก้ไขกฎหมายซึ่งฉบับนี้ผ่านในปี 51 นะฮะส่วนเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลจะต้องผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะต้องเพิ่มปลัดสำนักนายกเข้าไปเป็นกรรมการในคณะกรรมการพิจารณาแต่งตั้งด้วยผมคิดว่านี่เป็นรูปแบบที่แก้ไขแบบที่นิดๆหน่อยๆที่ดีกว่าไม่แก้คือมันต้องผ่านครม.แล้วมันจะต้องมีปลัดสำนักนายกเข้าไปนั่งเพิ่มในกรรมการพิจารณาแต่อย่างที่ผมบอกถ้าแก้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในแบบที่กองทัพสูญเสียอำนาจในการกำหนดผู้บังคับบัญชาตนเองอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็คงจะไม่ผ่านมั้งแก้แบบนิดๆหน่อยๆแบบนี้ก็คงจะผ่านนะฮะคราวนี้ยังกำหนดสัดส่วนสมาชิกสภากลาโหมให้มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและมีข้าราชการพลเรือนเพิ่มเข้ามา2ตำแหน่งก็คือปลัดกระทรวงการคลังอธิบดีกรมบัญชีกลางแล้วก็ มีการลดจำนวนสมาชิกตามตำแหน่งลงเหลือ14ตำแหน่งแล้วก็มีการตั้งสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกิน3คนรวมทั้งหมด17คนแต่คณะรัฐมนตรีจะต้องเป็นผู้ซึ่งให้ความเห็นชอบสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิ3คนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลือกมาอีกทีหนึ่งก็คือขยายเนื้อหาในมาตรา 45 เดิมโดยกำหนดให้เป็นข้อห้ามในการห้ามใช้กำลังทหารหรือข้าราชการทหารเพื่อยึดอำนาจจากรัฐบาลหรือก่อกบฏไปจนถึงการกระทำความผิดกฎหมายอื่นๆโดยให้อำนาจแก่ข้าราชการทหารที่ได้รับคำสั่งให้กระทำการเหล่านี้มีสิทธิ์ที่จะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งได้โดยให้ถือว่าการขัดคำสั่งไม่ถือว่าเป็นการทำผิดวินัยทหารหรือกฎหมายอาญาทหารโอ้ก็คือขัดคำสั่งเป็นกบฏขัดคำสั่งเข้ายึดอำนาจรัฐบาลพลเรือนอะไรเงี้ยก็จะถือว่า สามารถทำได้โอ้สุดยอด แต่ว่าส่วนใหญ่ในเมืองไทยมันอยู่ที่ว่าการปฏิบัติเป็นเช่นไรนะคือกฎหมายเขียนไว้ห้ามรัฐประหารเนี่ยหรือรัฐประหารแล้วไม่สั่งการผบ.สั่งการให้ยึดอำนาจไม่ต้องปฏิบัติตามก็ได้อะไรเงี้ยถึงเวลาในทางปฏิบัติจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ต้องรอดูแต่ยังคงให้การจะใช้กำลังทหารปราบจราจรอยู่ที่กระทรวงกลาโหมกำหนดโดยผ่านความเห็นชอบของครม.เช่นเดิมทั้งนี้ยังกำหนดให้นายกรัฐมนตรีและครม.สั่งให้นายทหารที่มีการกระทำเข้าข่ายว่าจะเป็นการยึดอำนาจหรือก่อกบฏหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราวระหว่างรอการสอบสวนโดยการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยที่ไม่ต้องทำตามขั้นตอนสั่งพักราชการตามที่กฎหมายกำหนด การกระทำการเข้าข่ายเป็นการยึดอำนาจหรือก่อกบฏหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราวได้นะฮะเป็นคำสั่งจากนายกและครม.สั่งให้คนซึ่งก่อกบฏที่พยายามยึดอำนาจเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราวระหว่างการรอการสอบสวนในส่วนของหลักการและเหตุผลของการเสนอแก้ไขครั้งนี้ระบุไว้ว่าครม.ที่มีอำนาจสูงสุดในการบริหารกลับไม่มีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาและให้ความเห็นชอบการแต่งตั้งทหารชั้นนายพลตามกฎหมายฉบับปี51การแต่งตั้งสมาชิกโดยคณะกรรมการที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นกรรมการเท่านั้นทำให้การแต่งตั้งนายพลมาจากพวกพ้องของผู้บัญชาการเหล่าทัพและไม่เป็นธรรมกับนายทหารที่มีความรู้ความสามารถที่ได้มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานรวมถึงการตัดสินสมาชิกสภากลาโหมที่มาจากเหล่าทัพที่เกินความจำเป็นและให้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานสภาด้วยเพราะฉะนั้นก็คือว่าเพื่อป้องกันการใช้กำลังทหารยึดอำนาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงควรกำหนดข้อห้ามไว้และให้อำนาจแก่ครม.สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายทหารที่มีการกระทำดังกล่าวโอเคผมชื่นชมนะฮะที่เพื่อไทยเดินหน้าเรื่องนี้ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะดันให้แก้แล้วเสร็จแล้วเนื้อหาจะไม่มีที่น่าสนใจและเสร็จแล้วเผลอๆอาจจะไม่ได้แก้แต่ดูเหมือนว่าเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยคือหมายความว่ามันคือค่อยเป็นค่อยไปในการเพิ่มสัดส่วนให้ฝ่ายพลเรือนไม่ได้ฝ่ายข้าราชการประจำหรืออย่างน้อยอาจจะเป็นฝ่ายซึ่งครม.ฝ่ายการเมืองเลือกมาผสมผสานเข้าไปอ่ะ ให้สภากลาโหมมันมีที่มาซึ่งมันเป็นตัวแทนของประชาชนบ้างมากขึ้นอะไรเงี้ยแทนที่เป็นข้าราชการของกระทรวงกลาโหมเองอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอย่างน้อยอันนี้ดีกว่าไม่แก้เลยคือดีทีเดียวอะแล้วก็การสั่งพักราชการได้โดยที่อย่างน้อยเขียนเข้าไปให้มันชัดเจนว่าเฮ้ยถ้าใครโดนสั่งให้มีส่วนร่วมในการยึดอำนาจเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำตามอะไรเงี้ยนะฮะผมคิดว่านี้น่าสนใจคือแก้นิดๆหน่อยๆยังดีวิถีในการปฏิบัติที่ว่ากันว่าส้มต้องการพลิกฟ้าเป็นดินแล้วเพื่อไทยต้องการทำแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้มองว่ามันเป็นอย่างนั้นดังที่มันเป็นวาทกรรมก่อนหน้านี้ที่มีการเถียงกันนะฮะผมไม่ได้มองว่ามันเป็นอย่างนั้นผมแค่มองว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเจอกำแพงเหล็กที่เป็นตุลาการพิวัตรที่ไม่เป็นธรรมคำว่าตุลาการพิวัตรที่ไม่เป็นธรรมผมก็ไม่ต้องการที่จะเรียกชื่อองค์กรเขาอย่างตรงไปตรงมานะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนกล่าวหาว่าไปหมิ่นแต่ว่าตุลาการพิวัตรที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันก็คือวิธีการในการร้องเรียนวิธีการในการสอยในการยุบอะไรเงี้ยที่ไม่เป็นธรรมแล้วสีส้มก็จะเจอสิ่งนั้น ไปเรื่อยๆคราวนี้ประเด็นก็คือว่ามันไม่ได้แปลว่าเพื่อไทยในเวลานี้ซึ่งไม่โดนสอยไม่โดนยุบแล้วเนี่ยทำในสิ่งที่ดีไม่ได้เพื่อไทยก็ยังทำในสิ่งที่ดีได้ยกตัวอย่างการแก้ไขกฎหมายพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเพราะฉะนั้นงานนี้ผมคิดว่าดีที่ทำคือเอาง่ายๆคือผมแยกเรื่องเลย ผมไม่ชอบเลยสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่มันเป็นการลัดขั้นตอนหรือการไปช่วยเหลือกันในแบบที่เกินเลยหรือนักโทษเทวดาหรืออะไรผมก็ไม่ชอบไอ้เรื่องของการเลือกปฏิบัติในแบบที่มันเป็นข่าวอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยแต่ว่าถ้าโยนเรื่องนั้นทิ้งไปว่ามันมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างให้กับนักโทษการเมืองอะไรเงี้ยโฟกัสในเฉพาะเรื่องสิ่งที่ประยุทธ์สิริพานิชและก็สสที่เขาเดินหน้าในการแก้ไขในส่วนนี้ถ้าได้แก้จริงก็ถือว่าดีเยี่ยมแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดรัฐประหารได้นะฮะคือหมายความว่ารัฐประหารส่วนใหญ่อะมันจะเกิดในเวลาที่ไม่ควรจะเกิดอยู่ดีคือต่อให้เวลามันเหมือนกับว่ามันเขียนไว้ว่าทำไม่ได้ถึงเวลาหากมันจำเป็นเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิด แต่ว่าในยุคสมัยซึ่งไม่จำเป็นต้องมีรัฐประหารเพราะว่ามีตุลาการพิวัตรซึ่งทำให้พรรคที่ประชาชนเลือกไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็ไม่จำเป็นต้องมีรัฐประหารแล้วไงนะเพราะฉะนั้นมันล็อกไว้หมดแล้วโดยกระบวนการยุติธรรมที่อยุติธรรมแต่ว่าอย่างไรก็ดีโดยเนื้อหาแก้ไขกฎหมายพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเช่นนี้ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ขยับไปในทิศทางซึ่งเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมหวังว่าแก้ให้สำเร็จนะฮะ